วดลูกสาวในพี่น้องครับผม
ค่ะน้องอายสกุณาพรเสียงวิหกค่ะ
ว่าอีกหน่อยๆดูลูก
จำบ่ได้
เอาจำไม่ได้จังไหนเมาคิดเอาก็ได้ สวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคน
สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนแม่แม่ FC ทุกคนด้วยจ้า
ค่ะ ขอบคุณของฝากของตอนส่งเสื้อผ้าสวยๆมาให้อีหลาพร้อม
อันยังก่อน
ขอบคุณของฝากของตอนเสื้อผ้าที่ส่งมาให้อีหลาพร้อมด้วยจ้า
ขอบคุณของฝากของตอนเสื้อผ้าที่ส่งมาให้อีหลานำเด้อจ้า
จ้าอีหลา จากที่ใส่เหมือนบ่บูจาพี่น้อง
อีหลาจักสิใส่เบิดบ่เบิดดอกจ้าพี่น้อง
หาลังตัวกะยาวยาวได้ตัดขาออกก็มี
หาลังโตขากะยาวยาว
ครับพี่น้องครับความน่ารักสดใสลูกสาวมือนี้นะครับ ผมตั้งอกตั้งใจออกมาสั่งผลงานครับ โชว์สวยๆให้เป็นแฟนได้ชมในค่ำคืนนี้ กับลูกชาวนาไลฟ์โชว์นะครับ ผมไลฟ์ที่ 10 นะครับ เอาบันนี่นะครับลองผลงานเพลงครูสกอนเพราะว่าช่วงท้ายของรายการเฮาสิได้ลองอีกอยู่นะครับ ผมอ่ะอีหลาไปเงินน้ำย่ายขอบคุณแม่น้อยครับขอบคุณมากๆนะครับ ผมขอบคุณครับ ขอบคุณแม่หมอลำแฟนเพจพร้อมเด้อนะครับที่เตือนท่านขายบักฮุงมาละมืออื่นขอบคุณมากๆ เอาช่วงนี้ครับ สารผลงานเพลงครูจากสองผลงานเพลงจากลูกสาวนะครับ ผม <laughs> สองผลงานเพลงอีหล่าได้ลองยี่ดอกมื่อนี้ลีลาวดีโตน้อยๆจ้าลีลาวดีจ้า
จ้า
อยากเห็นหน้าพี่น้อง FC บ่
อยากจ้า
วันที่ 14 ตุลาคมเจอกันสนามโรงเรียนบ้านค้อดอนแคนนะจ๊ะ อ้ายฮักเจ้าอีหลีลีลาวดีน้องฮักอ้ายบ่
กะฮักคือกันละเนาะคันน้องบ่ฮักคงบ่กล้าเว้า
เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดังนกยุงอ้ายมันนกเจ้า
เศร้าสาเรวตาอย่าเว้าแบ่งชนแบ่งเผ่าเฮาคนคือกัน
ขันเบาจังสั้นก็ให้ยืนยันได้บ่นอนนะ
ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยังเว้ามาอย่าฟังสิเฮ็ดให้ผ่าน
หอมแก้มอายได้บ่
อุ้ยก็อายคนเนาะให้สิกล้า ปานนั้น
เห็นบ่ล่ะเจ้าบ่ฮักกันแค่อายให้หอมยังบ่เห็นให้
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อายสิหอมข้ามมันข้ามค
เดี๋ยวแม่น้อืงตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
น อายคนต่ำต้อยได้หักกับเจ้าบ่ยานความตาย
จังแม่นเพิ่นปากหวานเป็นให้น้องกะหักอายยอมตายน้ำพี่
อายหักเจ้าอีหลี ลีลาวดีอายเว้าจากใจ
อีหยังนะบ่ชัดเว้าไม่เรวัดหักไผเว้าไม่เดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออายหักผู้สาวชื่อลีลาวดี
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้เบาลีลาวดี ชื่อเรวตา
ลีลาวดีต้องเฝ้านอนได้มือเพราะว่ามื้ออื่นต้องไปโรงเรียนตาเช้าเข้าใจบ่ บ่ต้องมาเหลียวเบื้องหน้าดอก มื้ออื่นร้องเพลงอยู่โรงเรียนแม่นบ่มื้ออื่นนี่
จ้า
งานเกษียณอายุราชการคุณครูพี่น้องมื้ออื่น โรงเรียนบ้านคอดอนแคนนะครับ
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อายสิหอมข้ามมันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อายคนต่ำต้อยได้หักกับเจ้าบ่ยานความตาย
จังแม่นเพิ่นปากหวานเป็นให้น้องกะหักอายยอมตายน้ำพี
อาย่หักเจ้าอีหลี ลีลาวดีอายเว้าจากใจ
อิหยังนะบ่ชัดเว้าไม่เรวัดหักไผเว้าไม่เดียวนี
ตั้งใจฟังเด้ออายมักผู้สาวชื่อลีลาวดี
้ ย้ำเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้เบาลีลาวด
สวัสดีไหนีจ้า
ชื่อนกพงศกร
<laughs> สลาดเมาเนาะเหือ
ขอบคุณค่ะ
บ่มีครูกินกระลอกกับลูกเจ้าของนี่แหละพี่น้อง เอาอีกจะผลงานเพลงหนึ่งกันแล้วกันครับผมในช่วงนี้เพิ่นอยากร้องหลายหลาย